ที่เรามองเห็นตรงนั้นน่าจะเป็นเอ่อ เอ ดิฉันคิดว่าเป็นหาด ตรงสัตหีบมากกว่านะคะทุกคนตรงนู้นนะหาดชายหาดแบบยาวมากเลยค่ะเห็นไหมนู้นนะเห็นไหม เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นสัตหีบนะคะตรงนั้นเนาะหาดทรายแก้วหรืออะไรสักอย่างนะคะทุกคน หลังต้นไม้ตรงนี้น่าจะเป็นบางสะเลนะคะ สัตหีบตรงนู้นนะแล้วก็ ตรงนั้นเกาะล้านชัดมากเลยค่ะ คนโอเค ท้องฟ้าสวยมากเลยคนคะเห็นไหม เชิญนะเฮเมล โอ้ท้องฟ้าวันนี้เนาะ สี สีน้ำเงินแบบสวยมากเลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะท้องฟ้าแบบ สวยงามทุกคน เห็นไหมโอ้โห ได้เชิญ ที่นี่เป็น Camping Plus นะคะทุกคน นี่นะคะมีรถบ้านนะสามารถจองแล้วก็มาพักที่นี่ได้นะคะ Here is a Camping Plus in ซอยนาจอมเทียนเฟียเซนนะทุกคน วันนั้นมีคนชาวบ้านมาดูหอยเดี๋ยวเราไปเดินไปดูนิดนึง Hello say hi Hello how are you คุณยายได้หอยอะไรเออคุณพี่หอยอะไรคะ
หอยเสียบค่ะ
หอยเสียบใช่ไหมขอดูหน่อยได้ไหมโอ้โห
นู่นน่ะไปดูในแป่งนั่นน่ะเต็มเลย
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เต็มในแป่งนั่นน่ะ
ว้ายเดี๋ยวขอดูนิดว้ายค่ะโอ้โหตัวใหญ่มากค่ะ โอ้ย
นู่นน่ะดูในแป่งก็เต็มกระแป่งเลยอ่ะ
โอ้ยดูเดินลงไปไม่ได้โอเค
เออเดินไปไม่ได้อ๋อมันเปียกใช่ไหม
ใส่รองเท้าแล้ว ทุกคนค่ะที่นี่มีหอยเสียบตัวใหญ่เท่านี้เลยนะตัวเท่านี้เลยตัวใหญ่มากเลยค่ะ Viele Leute hier mag äh, Muscheln sammeln, ja. Muscheln suchen. Es war gut für gebraten oder mit äh, Fischsoße. Das schmeckt sehr lecker hier. ทุกคนค่ะได้เวลา กลับแล้วเดี๋ยวดิฉันจะเดินขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวไปดื่มกาแฟอะไรนะคะทุกคน โอเคค่ะ กลับแล้วทุกคนค่ะ ไปค่ะ สักบายบาย <laughs> โอเคทุกคน ไปกันจ้า ที่นี่เราสามารถสั่งเครื่องดื่มได้เห็นไหมคะ เปิดขายเครื่องดื่มที่นี่ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ทุกคนจ้ะ ด้านขวานี้นะ ร้านอาหารที่นี่เมื่อก่อนมาทานกับคุณลุง อ้าวเดินมาส่งคุณแม่เหรอคะ เดินมาส่งเหรอคะ นี่ ลูกชายหรือลูกสาว เดินมาส่งนะคะ ทุกคน ไปกันจ้ะ ร่มรื่นมากที่นี่ไม่ได้มานานมากเลยนะ อามารา Water Sports นี่นะทุกคนเราสามารถมาเช่า windsurf ที่นี่นะคะ มีให้เช่าเยอะเลยนู่นแล้วก็มีพวก เรืออะไรต่างๆที่นี่นะนี่ให้เช่านะคะ สามารถมาเช่าแล้วก็ลงไปเล่นที่ชายหาดได้นะคะ ที่ซอยสิบสี่นะคะ ซอยสิบสี่ โอเค ที่นี่ไม่มีอะไร โอเคค่ะทุกคน ไปกันค่ะ กลับบ้านกันนะคะ ที่นี่เห็นไหมมีชื่ออยู่เห็นไหมคะตรงนี้ วิว Open Diary สิบเอ็ดโมงนะคะ เปิดสิบเอ็ดโมงนะทุกคน Beachfront Spa วิวมาเลย ชื่อเขานะคะวิวมาเลย คุณลุงอันนี้ชื่ออะไรนะคะ Beachfront Spa อันนี้ชื่อวิวอะไรนะ
วิวมาเล่ฮะ
วิวมาเล่โอเค ขอบคุณค่ะ วิวมาเล่ซอยสิบสี่นะคะ วิวมาเล่ซอยสิบสี่นาจอมเทียน โอเค วันนี้ก็ กลับนะคะ ที่นี่ไม่มีร้านอาหารที่ต้องไปนั่งริมหาดเนาะทุกคน โอเคค่ะ ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน พบกันใหม่ครั้งหน้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย